พระพุทธรูปปางเปิดโลก เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในท่ายืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางแบบจะยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น มีพระอินทร์ พระพรหม อยู่ฝั่งซ้ายและขวา และมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรทำกิริยากราบพระองค์อยู่ มีที่มาจากพุทธประวัติตอนที่เมื่อครบกำหนดสามเดือน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาโบสถ์พระพุทธมารดา แล้วจึงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์ทรงทำโลกวิวรณปาฏิหาริย์ คือทรงเปิดโลกทั้งสาม อันได้แก่เทวโลก ยมโลก และมนุษยโลก ให้มองเห็นถึงกันหมดด้วยพุทธานุภาพ แล้วจึงเสด็จลีลาลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่สังกัสสนครในวันมหาปวารณา หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธรูปปางเปิดโลกที่ควรไปสักการะบูชาได้แก่ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรปราการ พระปางเปิดโลก วัดราชสัทธาธรรม หรือวัดบางชัน กรุงเทพมหานคร